สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ TOCFL นะครับการทดสอบระดับความรู้ทางภาษาจีนนะครับที่ออกแบบโดย ไต้หวันเนาะภาษาจีนพูดว่าเรียกแบบทดสอบนี้ว่า华语文能力测验นะครับ华语文ก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ภาษาจีนเป็นภาษาแม่เนาะ หนังนี่คือทักษะนะครับเชเยนก็คือการทดสอบเนาะคือ T O C F L นะครับ การสอบระดับของคนที่ใช้ภาษาจีนเป็นภาษาที่สองเนาะไม่ใช่เป็นภาษาแม่ เรามาดูการ ที่ไปที่มาของแบบทดสอบนิดนิดนึงนะครับ แบบทดสอบนี้ออกแบบโดยนะครับองค์กรไต้หวันนะครับก็เริ่มตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับเดือน แปด เริ่มมีการวางแผนในการ จัดตั้งองค์กรนี้นะ แล้วก็ ทาง กระทรวงศึกษาธิการของไต้หวันเนี่ยก็มอบหมายให้กับ国立台湾师范大学นะครับ 国语教学中心นะครับ ร่วมกับ华语文教学研究所แล้วก็心理与教育测验研究นะ ให้สาม สถาบันนี้เนาะก็คือสถาบัน ไต้หวัน师范大学เนาะในส่วนของ ในส่วนของ ศูนย์นะครับศูนย์การเรียนรู้ภาษาจีน แล้วก็อันที่สองก็คือนะครับ ปริญญาโทนะครับที่ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการสอนภาษาจีน แล้วก็心理教育测验นะครับแล้วก็แบบทดสอบทางจิตวิทยาและการศึกษาเนี่ยสามองค์กรเนี่ยเป็นคนออกแบบนะร่วมทีมกันนะครับแล้วก็ในปี สองพันสาม นะครับ ก็ได้มีการ นะครับ ขยายนะครับเผยแพร่แบบทดสอบเนี่ยออกไปยังต่างประเทศนะก็ปัจจุบันนี้ก็ครอบคลุมถึงหกสิบกว่าประเทศแล้วที่ใช้แบบทดสอบเนี่ยในการวัดระดับความรู้ทางภาษาจีนเนาะ เขายังบอกอีกว่านะครับในปี สองพันห้า เดือน สิบเอ็ด เนี่ย กระทรวงศึกษาธิการของไต้หวันเนี่ยได้นะขอร้องนะครับให้กับนะครับมหาวิทยาลัยครูไต้หวันเนาะไต้หวัน师范大学เนี่ย เป็นผู้ออกแบบนะครับแบบแบบทดสอบนี้นะครับ ก็ช่วยกันไปเรื่อยๆเนาะตามองค์กรนู่นนี่นั่นนะครับ จนกระทั่งนะครับ ในปี สองพันแปด เนี่ยถึงจะมีรูปแบบที่ค่อนข้างจะจะเป็นมาตรฐานมากขึ้นนะค่อยๆพัฒนากันมากขึ้นเนาะดูนะตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันแปด ก็มีการพัฒนานะให้แบบทดสอบของตัวเองเนี่ยได้มาตรฐานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะ จนในปี สองพันแปด เดี๋ยวก่อนนะ เขาบอกว่า 华测ก็คือ华语文测验เนาะในปี สองพันสิบห้า เนี่ยก็เริ่มมีการ研发针对海外地区的华语学习者นะก็คือเริ่มมีการนะครับออกแบบมาให้กับ ชาวต่างประเทศนะชาวต่างชาติที่ใช้ภาษาจีนเนี่ยในการ ในการศึกษาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมีแบบทดสอบนะทักษะการฟังนะ 听力 และแบบทดสอบทักษะการอ่านนะครับเป็นที่เรียบร้อยเนาะส่วนใหญ่การทดสอบ TOCFL นะก็จะทดสอบสองทักษะเนาะก็คืออ่า listening นะการฟังกับ reading การอ่านเนาะแล้วก็ในปี สองพันสิบแปด ก็มีแบบทดสอบนะครับทักษะการสื่อสารก็คือการการพูดเนาะ ก็เขาบอกว่า目前华语文能力测验的测验架构将语言能力分为四等八级นะครับ แบบทดสอบความรู้ภาษาจีนสำหรับคนที่ใช้ภาษาจีนเป็นภาษาที่สองเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสี่ระดับเนาะแปดขั้นด้วยกันเนาะ ก็จะมีระดับเริ่มระระดับเตรียมพร้อมเนาะ准备级เนาะระดับอ่าเริ่มสัมผัสเนาะระดับชำนาญเนาะแล้วก็ระดับ เชี่ยวชาญ นะครับ ซึ่งแต่ละระดับเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองขั้นเนาะก็อย่างเช่นว่า ระดับระระดับที่หนึ่งนะก็คือระดับ准备级นะ ระดับ ระดับขั้นต้นนะครับผม ระระดับเริ่มต้นนะครับก็แบ่งออกเป็นนะครับ 入门级กับ 基础级นะครับ ต่อมานะครับ ก็มีการแบ่งอีกนะครับเป็นระดับชำนาญเนาะ ชำนาญพิเศษเนาะเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษเนาะก็มีทั้งหมดแปดขั้นด้วยกัน เนาะไอ้ที่เริ่มต้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนับเท่าไหร่เนาะเพราะเขาจะเริ่มนับตั้งแต่ระดับที่สองนะครับเดี๋ยวก็จะมีรูปให้ดูเนาะซึ่งการออกแบบแบบทดสอบของเนี่ยเขาจะมีคลังข้อสอบซึ่งคลังข้อสอบของเขาเนี่ยก็อาศัยมาตรฐานของแบบทดสอบของทางยุโรปนะครับ แบบทดสอบวัดระดับความรู้ด้านภาษานะที่องค์กรยุโรปเขานะครับก่อตั้งขึ้นก็คือ ซี อี เอฟ อาร์ นะก็ องค์กรอเมริกานะครับเกี่ยวกับการทดสอบด้านภาษา ก็ใช้ เอ ซี ที เอฟ แอล เนี่ยมาจับเนาะก็คืออาศัยสององค์กรเนี่ยที่เขาค่อนข้างมีความชำนาญแล้วก็เป๊ะนะในการออกข้อสอบนะออกแบบข้อสอบเพื่อวัดได้จริงนะมีอำนาจจำแนกก็คือสามารถวัดได้ว่าคนไหนเก่งไม่เก่งรู้จริงรู้ปลอมหรือว่าเดาข้อสอบนะครับ เนาะก็อาศัยสอง สององค์กรเนี้ย มาเป็นบรรทัดฐานในการออกแบบข้อสอบของ TOCFL นะครับ อ่ะเรามาดูนะครับอ่าอันนี้คือทักษะการทิ้งลี่นะครับทักษะการฟังเนาะทักษะการฟังก็อันนี้ก็คือระดับขั้นต้นนะแบบสมัครเล่นนะก็ยังไม่มีอะไรมากนะก็ป้าป่ามาหมาทั่วไปนะเรามาดูเนาะอ่าการสอบ TOCFL เนี่ยจะแบ่งเป็นสาม สามระดับนะ อ่าสามระดับ หกขั้นด้วยกันนะครับ เนาะเขาเรียกว่า อ่า band A B C C คือสูงสุดนะครับ อ่าอันนี้เขาก็จะว่าระดับอันนี้ของยุโรปอันนี้ของอเมริกาอันนี้คือ TOCFL ของไต้หวัน ที่ว่าระดับความรู้ภาษาจีนเนาะซึ่งภาษาก็จะวัดใกล้เคียงกันเนาะก็จะมีแบบพื้นฐานแบบ ขั้นกลางแล้วก็แบบสูงสุดนะครับ ถ้าเป็น อ่าเริ่มต้นเนี่ย รุ่เหมือนจีเนี่ยก็จะอยู่ในขั้นของทาง อ่า เขาเรียกว่าอเมริกาเนาะก็อยู่ในช่วง ก็ก็ก็อยู่ในระดับสูงนะของผู้ที่กำลังเริ่มเริ่มเรียน นะครับ จีชูจีก็อยู่ในระดับกลาง นะกลางแล้วก็กลางนะครับ ถ้าเกิดระดับ บี หนึ่ง นะครับจิ้นเจียจีก็อยู่ในระดับกลางสูง นะครับ ถ้าเป็น ได้ระดับสอบได้ บี สอง เนาะ บี สอง ก็อยู่ในช่วงระหว่างนี้นะครับอยู่ในช่วง Advanced ละเนาะ Advanced กลางสูงนะครับ ถ้าในเหลียวลี่จีก็คือระดับอ่าเชี่ยวชาญเนาะเชี่ยวชาญก็สูงสูงกว่านั้นนะก็จะเป็นขั้นแบบ จะพรีเมียมละแต่พรีเมียมสูงสุดคือตรงนี้นะครับ ก็ให้เรารู้ว่ามีการแบ่งเป็นขั้นนะซึ่ง มาตรฐานของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป๊ะเนาะของไต้หวันเนาะอันนี้คือทักษะการฟังเนาะ ต่อมาอันนี้คือการทักษะการอ่านก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ เนาะเขาเรียกเย่ตู่ นะ อ่าเขาบอกว่า อ่า使用对象นะใครล่ะที่สามารถอ่าสอบวัดระดับความรู้นี้เขาบอกว่า华语文能力测验นะ就是专为母语非华语者所研发นะการแบบแบบทดสอบ TOCFL เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อจะทดสอบความรู้ทักษะความสามารถด้านภาษาจีนที่ ของชาวต่างชาติที่ไม่ได้ใช้ภาษาจีนเนี่ยเป็นภาษาแม่ เนาะ ซึ่งการสอบเนี่ยก็ใช้ได้อย่างกว้างขวางเนาะ ไม่ว่าเราอยากจะไม่ไม่ว่าจะเป็นว่าเราอยากรู้ว่าเรามีภาษาจีนอยู่ในระดับไหนขั้นไหนก็สามารถอาศัย TOCFL เนี่ยมาวัดระดับสอบได้เนาะ หรือว่าอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศก็สามารถใช้ผลสอบ TOCFL นี้หรือว่าการเข้าเข้าทำงานในองค์การค้าต่างๆก็สามารถ ใช้ผลสอบ TOCFL แล้วก็การ สมัครเข้าทำงานเข้าแข่งขันทุกอย่างที่จะต้องใช้ภาษาจีนนะก็สามารถใช้ผลสอบ TOCFL เนี่ยเข้าไปได้เนาะ อ่าเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่า华语文能力测验นะ TOCFL เนี่ยแบ่งออกเป็นนะ准备级คือขั้นต้นนะขั้นพื้นฐาน ขั้นชำนาญแล้วก็ขั้นเชี่ยวชาญเนาะแบ่งออกเป็นสี่ระดับด้วยกันเนาะก็คนที่สมัครข้อสอบก็ดูแล้วกันว่าตัวเองเนี่ยเป้จริงเนาะก็คือว่าทักษะของตัวเองเนี่ยมีเท่าไหร่ก็เลือกสอบตามระดับนั้นนะครับแล้วก็เลือกแบบทดสอบระดับที่มันสอดคล้องกับความรู้ของตนเองนะครับก็เดี๋ยวดูข้างล่างแล้วกันว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราสอดคล้องกับอ่าระดับระดับไหนนะเขาบอกว่าอ่าดูนี้อ่าดูตารางนี้เนาะตารางนี้ดีมากๆเลยเขาบอกว่าอันนี้คือระดับเนาะส่วนเป้จีก็คือระดับผู้สมัครเล่นอะเนาะก็ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ชาวจีนเนาะในพื้นที่อันนี้คือนอกพื้นที่ในในพื้นที่นอกพื้นที่หมายถึงว่าอ่าถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่าเราอยู่ในชุมชนคนจีนอ่ะเขาเรียกว่าในในพื้นที่เนาะที่ใช้ภาษาจีนนอกพื้นที่คือพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ภาษาจีนเป็นหลักก็คืออยู่ต่างจังหวัดหรือว่าบ้านนอกนะที่ไม่ได้ใช้ภาษาจีนเลยเนาะระดับนะครับส่วนเป้จีคือระดับสมัครเล่นเนี่ยเนาะก็ได้เรียนภาษาจีนอย่างน้อย สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงเนาะพูดผิดครับผมถ้าเราอยู่ในพื้นที่ชุมชนคนจีนอ่ะเรียนประมาณสัก สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงก็สามารถเข้าสอบระดับนี้ได้ถ้าเกิดว่าเราอยู่นอกพื้นที่ที่ไม่ใช่ชุมชนชาวจีนอาศัยอยู่เนี่ยต้องเรียนอย่างน้อย หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงเนาะถึงจะสามารถสอบระระดับนี้ผ่านเนาะคำคำศัพท์ที่ควรจะมีในหัวประมาณ สามร้อย คำเนาะต่อมาก็คืออันนี้แบนแบน A เนาะระดับพื้นฐานเนาะแบ่งออกเป็นสองขั้นด้วยกันนะครับก็คือเริ่มต้นกับพื้นฐานนะครับถ้าอยู่ในพื้นที่ชาวจีนก็เรียนแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงถึงหนึ่งร้อย สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงก็สามารถสอบนะระดับนี้ได้นะครับถ้าเกิดอยู่นอกพื้นที่ชาวจีนก็ สองร้อยสี่สิบ ถึง สี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมงนะก็คือเราต้องไปเรียนพิเศษไปโรงเรียนแล้วก็ตามอ่ะคือต้องเรียนให้มันเยอะนะคำศัพท์ในหัวเนี่ยควรจะมีประมาณสักห้าร้อยคำเนาะถึงจะสอบนะตรงนี้ผ่านได้ถ้าเกิดพื้นฐานนะครับระดับสูงขึ้นมาหน่อยถ้าเกิดจะเอาทรานสคริปต์หรือว่าผลการสอบของระดับนี้ให้ได้ก็อย่างน้อยต้องเรียนถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ชุมชนชาวจีนก็เรียน สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงถึง สามร้อยหกสิบ ชั่วโมงนานนะ ถ้าเกิดคิดเป็นปีเนาะ ถ้าเกิดคิดเป็นปีเรียนวันละสองชั่วโมงนะ ก็เอา สามร้อยหกสิบ นะ หารสอง ก็ครึ่งปี อย่างน้อยเรียนหกเดือนเนาะ หกเดือน ถ้าเกิดอยู่นอกพื้นที่เนี่ย ก็เรียนเจ็ดประมาณสักแปดเดือนเนาะ ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมงถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ ชั่วโมง แล้วก็คำศัพท์ที่เราสามารถท่องได้ในหัวก็ประมาณ หนึ่งพัน คำ จึงสามารถสอบ band A ขั้น B ขั้นสองนี้ผ่าน โอเคเนาะ ต่อมา band B นะครับ ขั้นแบบเชี่ยวชาญ เอ่อ ชำนาญเนาะ ชำนาญก็จะแบ่งเป็นสอง part นะครับ แบบเริ่มก้าวหน้าเนาะ ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ชุมชนชาวจีนก็เรียนประมาณสัก สามร้อยหกสิบ ชั่วโมงถึง สี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมง ถ้าอยู่นอกพื้นที่ชาวจีนก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ ชั่วโมงถึง เก้าร้อยหกสิบ ชั่วโมงนะ คำศัพท์ควรจะมีนะครับ สองพันห้าร้อย คำ ไม่ต้องกลัวนะ ค่อยๆสะสมไปนะ ไม่ต้องรีบนะ อ่า ต่อมาระดับนะ เกาเจียจีก็คือระระดับสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะ เชี่ยว อ่า ชำนาญแบบสูงนิดหนึ่งนะครับ ถ้าอยู่ในชุมชนชาวจีนก็นะครับ อ่า สี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมงถึง เก้าร้อยหกสิบ ชั่วโมงเนาะ ถ้าเกิดว่าอยู่นอกพื้นที่ไม่มีคนจีนอยู่เลยนะ อยู่เองเรียนเองเนี่ยก็ประมาณสัก เก้าร้อยหกสิบ ชั่วโมงถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ชั่วโมง คำศัพท์ที่จะมีก็ประมาณสัก ห้าพัน นะ ห้าพัน คำเนาะ ห้าพัน คำ ไม่เยอะครับผมไม่เยอะ ต่อมาระดับ C ระดับสูงนะ ระดับเชี่ยวชาญเนาะ อันนี้ระดับเชี่ยวชาญ อันนี้เชี่ยวชาญพิเศษเนาะ แยกแบบนี้แล้วกัน ถ้าเกิดระดับแบบเชี่ยวชาญเนี่ย ต้องเรียนประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ชั่วโมงเนาะ ถ้าอยู่นอกพื้นที่ก็ประมาณสัก สามร้อย สามพันแปดร้อยสี่สิบ ชั่วโมงเนาะ คำศัพท์ที่มีในหัวก็ประมาณสัก แปดพัน นะครับ ถ้าเกิดจะเอาสอบระดับนี้ให้ได้นะ เชี่ยวชาญพิเศษก็ ก็ดีเนาะ ก็ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ชั่วโมง คือ สองพัน ชั่วโมงขึ้นไปเนาะ คือไปเรียนมาให้เยอะๆ ถ้าเกิดอยู่นอกพื้นที่ชาวจีนก็เรียนเกือบเกือบ สี่พัน ชั่วโมงเนาะ คำศัพท์ก็ประมาณสัก แปดพัน คำเนาะ ผมไปสอบล่าสุดนี้ได้ระดับนี้นะ เดี๋ยวลี่จีนะครับ ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดต้องการรู้คำศัพท์ที่จะใช้สอบ หรือว่าคำคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องที่จะใช้สอบนะ ก็สามารถนะครับ ไปที่เว็บเว็บไซต์นี้นะ ดาวน์โหลดได้เลยนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เดี๋ยวผมเขียนให้แล้วกันนะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี ดอท ที โอ พี ดอท โอ อาร์ จี ดอท ที ดับเบิลยู แล้วก็ไปคำว่าดาวน์โหลด ในเว็บเนาะมันจะมีคำว่าดาวน์โหลด อ่า แล้วก็ไปที่ แปดพัน จูอิน rar นะครับ ก็คือเข้าเว็บไซต์นี้ให้ให้ได้ก่อน นะแล้วก็ไปหาโหลดเอา โอเคเนาะ อันนี้มันมีประโยชน์นะตารางนี้มีประโยชน์มากทำให้เรารู้ว่าเอ๊ะเราต้องเรียนมากแค่ไหน เพราะบางคนแบบใจหนึ่งก็จะสอบ band B ใจหนึ่งก็จะจะเสี่ยง band C นะครับ ก็ให้เรารู้กันว่าเราเน่ะเรียนมาเยอะแค่ไหน แล้วก็ คำศัพท์ในหัวเราเนี่ยมีมากแค่ไหนนะครับ ก็สอบตามระดับที่เรา ที่เรามีนะครับ ผลการสอบนี้สามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างหนึ่งนะครับ สามารถเอาไปยื่นสมัครทุนไต้หวันนะสองนะก็สามารถนำแบบทดสอบเนี้ยนะครับ ไปขอทุนนะแล้วก็ยื่นกับรัฐบาลก็ได้ ยื่นกับมหาลัยก็ได้เนาะหรือว่าไปทำงานก็ได้นะครับ โอเค เขาบอกว่า目前国内多所大专院校或系所均采用华语文能力测验作为申请入学条件นะส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี้ยที่ไต้หวันนะไม่ว่าจะเป็นสถาบันหรือว่าวิทยาลัย หรือว่ามหาวิทยาลัยนะก็จะใช้ผลสอบ TOCFL เนี่ยในการรับสมัครนะครับนักเรียนเข้าศึกษาต่อนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยมีพื้นฐานมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคเนาะ อ่าต่อมา เอ๊ะ แล้วเกณฑ์ผ่านนะ เกณฑ์ผ่านผ่านยังไง นะครับ เพราะว่า本测验成绩采用นะครับ量值分数นะก็ คะแนนเต็มนะครับ ทุกแบบทดสอบเนาะคะแนนเต็มทั้ง ทั้ง A B C แล้วก็อนุบาลนี่นะ คะแนนเต็มอยู่ที่ แปดสิบ คะแนน นะก็จะใช้นะครับก็จะ ประเมินผล ตามความยากง่ายของข้อสอบ แล้วก็การตอบคำถามของนักเรียนเป็นหลักนะครับเรามาดูทักษะการฟัง นะครับ listening เนี่ยเขา ประเมินผลยังไงเนาะ ก็คือว่าข้อสอบเนี่ยทุกท่านข้อสอบเนี่ย อืม ข้อสอบชุดเดียวกัน นะอย่างเช่นข้อสอบชุด A เนี่ย ข้อสอบ band A เนี่ยข้อสอบชุดเดียวกันทำเหมือนกันแต่การวัดผลของเขาเนี่ยสามารถวัดออกมาได้ว่าความรู้ของเราเนี่ยอยู่ในระดับ ฝึกหัดหรือว่าระดับพื้นฐาน ใช้ข้อสอบชุดเดียวกัน มา ประเมินว่าเราเนี่ยอยู่ในขั้นไหนเหมือนกัน band B ก็เหมือนกันระดับเชี่ยวชาญเนี่ย เมื่อสอบมาปุ๊บเราก็สามารถรู้ว่าเอ๊ะเราเนี่ยอยู่ในขั้นนะก้าวหน้าหรือว่าอยู่ในขั้นสูง นะครับ C ก็ข้อสอบชุดเดียวกันนะครับอยู่เป็นการทดสอบออกให้รู้ว่าเราเนี่ยอยู่ใน ระดับของชำนาญเอเชี่ยวชาญหรือว่าเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ โอเคเอามาดูกัน ถ้าเกิดว่าระดับอนุบาลเนี่ยนะระดับพื้นฐานเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสอบได้ทักษะการฟังนะอันนี้ฟังก่อนนะ ถ้าเกิดสอบได้สามสิบแปดคะแนนขึ้นไปก็จะได้เกียรติบัตร อันนี้ ถ้าเกิดได้คะแนนห้าสิบเก้าคะแนนขึ้นไปก็จะอยู่ในขั้นขั้นที่สองเนาะ ต่อมานะครับ Band A นะครับระดับพื้นฐานถ้าเกิดสอบได้ สี่สิบเอ็ด ข้อขึ้นไป จาก แปดสิบ เนาะ จาก แปดสิบ เนี่ยตอบถูก สี่สิบเอ็ด ข้อก็จะผ่าน นะเกณฑ์ เกณฑ์เริ่มต้น ถ้าเกิด แปดสิบ ข้อเนี่ยสอบผ่าน หกสิบ ข้อก็จะได้เกียรติบัตรนะครับของ จี ทู จี ก็คือระดับพื้นฐาน เหมือนกันนะครับ band band B เนาะถ้าเกิดว่าเราสอบได้ สี่สิบหก ข้อตอบถูก สี่สิบหก ข้อจาก แปดสิบ ข้อเนี่ย เราก็จะได้เกียรติบัตรนะครับอยู่ในขั้นของจิ้น จิ้นเจียจีก็คือระดับก้าวหน้าเนาะ หรือว่าระดับชำนาญเนาะอันนี้เป็นชำนาญพิเศษแล้วกันถ้าตอบได้หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด ข้อขึ้นไป เนาะต่อมา band C ก็จะเพิ่มนิดนึงนะถ้าเกิดว่าเราตอบถูก ห้าสิบ ข้อจาก แปดสิบ ข้อ ระดับความรู้ของเราการฟังของเราก็จะอยู่ในขั้นของเชี่ยวชาญเนาะถ้าเกิดตอบได้ หกสิบเอ็ด ข้อขึ้นไปก็อยู่ในระดับของเชี่ยวชาญพิเศษ ก็คือเก่งละนะครับเพราะฉะนั้นมันดีนะข้อสอบแบบนี้มันดีก็คือใช้ข้อสอบชุดเดียวกันเนี่ยมาวัดนะว่าเราได้ระดับไหนอย่างน้อยก็ไม่ได้สูงก็ได้ต่ำเนาะไม่ใช่ว่าวัดตกคือตกเลยไม่ใช่เนาะ ต่อมาอันนี้คือทักษะการอ่านนะ阅读测验เนาะ อ่า reading ก็เหมือนกันนะ ถ้าเกิดขั้นอนุบาลเนี่ยนะครับสอบได้ สามสิบเก้า คะแนนจาก แปดสิบ ข้อก็จะอยู่ในขั้นขั้นที่หนึ่ง สอบได้ หกสิบเอ็ด คะแนนขึ้นไปก็จะอยู่ในขั้นที่สอง อันนี้ band A นะครับถ้าเกิดสามารถสอบได้ สี่สิบสอง คะแนนขึ้นไปก็จะอยู่ในเกณฑ์นะครับเริ่มต้น ถ้าเกิดว่าสอบได้ หกสิบ คะแนนขึ้นไปก็จะอยู่ในระดับพื้นฐานเนาะความรู้ของเราอะเนาะ ถ้าเกิด band B นะครับระดับชำนาญเนาะถ้าเกิดตอบได้ สี่สิบแปด คะแนนขึ้นไปจาก แปดสิบ คะแนนนะครับก็จะอยู่ในระดับชำนาญเนาะถ้าเกิด หกสิบสี่ ข้อขึ้นไปก็คือชำนาญพิเศษละ เนาะ ต่อมาเป็น C นะครับก็ถ้าเกิดสามารถตอบได้ ห้าสิบสอง ข้อนะครับก็อยู่ในระดับของเชี่ยวชาญนะหกสิบเก้า ข้อก็คือผิดแค่ สิบเอ็ด ข้อ ก็คือเก่งอะเนาะอยู่ในระดับของชำนาญการเชี่ยวชาญพิเศษก็คือเก่งละสูงสุดละนะนี่สำหรับของคนต่างชาติที่เรียนภาษาจีนเนาะที่ไม่ได้มีภาษาจีนเป็นภาษาแม่ อ่าถ้าเกิดสอบปุ๊บนะถ้าสอบปุ๊บผมก็เคยสอบมาแล้วสองรอบเนาะก็อยู่ในก็ได้แค่ band C นะ band C ที่เป็นขั้นขั้นหนึ่งของ band C เนาะก็คือระระดับห้าก็แล้วกันนะระดับห้า อ่าถ้าเกิดว่าเราสอบเสร็จนะครับ เขาจะใช้เวลาตรวจประมาณสัก ยี่สิบ วันถึง สามสิบ วันถึงประมาณเดือนหนึ่งหรือว่าเดือนกว่าเขาก็จะส่งผลมาให้นะใบนี้ก็คือใบ เฉินจีตันก็คือใบคะแนน นะ ว่าเราได้กี่คะแนนนะในนี้อ๋อไม่ชัดเนาะ ผมเอาตัวจริงไว้ที่บ้านไม่ได้เอามาเนาะก็จะบอกว่าเราสอบระดับไหน รหัสสอบของเราคืออะไร สอบวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็สอบที่ไหนเนาะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเราเนี่ย การสอบครั้งเนี้ยเราได้ระดับไหน อันนี้คือ จี ทู ก็คือ level สอง level สอง ก็คือมีหก level เนาะ เราได้ level สอง นะครับ อันนี้อย่างเช่นว่า แปดสิบ ข้อได้ เจ็ดสิบแปด คะแนน แปดสิบ ข้อได้ เจ็ดสิบ คะแนน ก็ถือว่าอยู่ในระดับนะ ระดับ จี ทู เนาะ ระดับที่ สอง ของขั้นไอ้ระดับที่ หนึ่ง ของขั้นที่ สอง นะครับ เขาก็จะบอกว่าเราเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับนะ เอ ซี ที เอฟ แอล อ่ะ เราอยู่ในระดับที่เท่าไหร่เนาะ คือเขาสามารถเทียบของนานาชาติให้เราได้เลยนะว่าเราสอบครั้งเนี้ยเราได้ยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นการอธิบายนะครับว่าแต่ละคะแนนคือยังไงเนาะ อ่า ต่อมาอันนี้สำคัญ อันนี้คือใบที่เรานะ นี่คือใบประกาศนะ รับรองผลการสอบเนาะ ก็เอาใบนี้แหละไปยื่นสมัครเรียนนะครับ ก็จะสวยๆเนาะ ก็จะแบบนี้ เขาก็จะมีชื่อภาษาจีนให้เรา แล้วก็บอกนะครับสัญชาติว่าเราเป็นสัญชาติอะไร แล้วก็บอกวันเดือนปีเกิดในในใบนี้นะครับ แล้วก็เราสอบวันที่เท่าไหร่เดือนไหน แล้วก็ระดับที่ได้คืออะไร ก็อยู่ที่นี่ มีทั้งเวอร์ชันจีนแล้วก็เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นก็จะมีการประทับตรานะตาใหญ่ๆที่นี่ แล้วก็เรียกลงชื่อเราเนาะ โอเค อันนี้คือรายละเอียดนะครับ เริ่มแรกข้อมูลของ TOCFL นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาบอกว่าแต่ละการการสอบแต่ละข้อเนี่ยเขาวัดอะไรบ้าง วัดเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เทคนิคการสอบคืออะไรนะ เราจะเตรียมตัวในการสอบอย่างไรเนาะ เราพบกันใหม่ที่คลิปต่อไปครับ เจเจียน。